เฮ้ยในที่สุด จบแล้วเว้ย
คนต่อไปเข้ามาครับ สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับเนี่ย
เออชื่อนายกิตพจน์เนี่ย
ขอบคุณครับ ไว้เจอกันวันทำงาน สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนายธนกิจเชื้อรางครับ
ทำอะไรเป็นบ้างเรา
ก็ก็ก็จะมีพวกเอออนุมาสองอนุมาสามอนุมาแล้วก็กองครับ แล้วก็ผมอยากจะได้เงินประมาณห้าหมื่นประมาณแสนได้ครับถ้าแบบนี้คือถ้าแบบยังไงคือถ้าแบบถ้าผมทำงานในยามัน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 ใช่ครับคือจะผมต้องทำเองผมต้องคือเอาอะไรเลยใช่ก็ก็ผมก็ก็ปกติต้องทำแต่ต้องไม่ต้องใช้หรอกเข้าใจก็จริงไม่ดีผมว่าผมทำให้คุณนะโอเคครับถึงนี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดูดีกว่าว่าใครจะเหมาะกับตำแหน่งนี้ นายกิตพจน์ อืมอืมเอ้ยอะไรเนี่ย นายธนกิจ เอากิตพจน์ดีกว่ากิตพจน์น่าจะเหมาะกับหน้าที่นี้เยอะ
เอ้านายวันนี้สอบงานด้วยหรือเปล่า
ได้ได้
เออไปเราไปดูด้วยกันไหม
ได้เลย
โอเคโอเคได้ได้
ตรงไหนนะรายชื่อรายชื่อเราเนี่ย
อ๋อนี่ไง
นี่ไงเฮ้ยเราติดแล้ว
อุ้ย อะไรอ่ะกิตพจน์
มีชื่อนายไหมเพื่อน
กุชชี่โอ้ยไม่มีชื่อเรา
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
โอ้ย โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยเครียดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปหาอะไรกินแก้เครียด
โอ้ยเราสมัครมาหลายทีมันไม่ติดเลย
ไม่เป็นไร มันต้องต้องมีครั้งหน้าที่นายติดเพื่อนเราเชื่อว่านายมีความสามารถ
เฮ้ย
ทำไมเพื่อนตรงนั้นมีอะไร
กระดาษอะไรอ่ะ เฮ้ย เขาหย่ำของเราแบบนี้อ่ะ เฮ้ย ไอ้ โอ้
เพื่อนเพื่อนเป็นอะไร
กระดาษเรารีซูเม่เรา
โอ้ไม่เป็นไรนะเพื่อน
ไม่ได้เลย
ไม่เป็นไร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 
โอ้โหของเราโอ้
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
เสร็จไปอีกแอปแล้ว เออต่อไปต้องเป็น Google Chrome แล้วก็ TikTok โอเค
เฮ้ยทำงานเฮ้ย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 คอมยังไม่เปิดเลยมึง
เออเดี๋ยว
เอาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำงานครับจ้างคุณมาทำงานไม่ให้คุณมาเล่น
ทำงานครับ
Minecraft ครับ
ครับกำลังเปิดเครื่องพอดีคอมมันช้าเปิดไม่ติด
มาครับ อ่าความช้าครับ
ครับผมต้องการงบประมาณเพิ่มในการผลิตคอมใหม่
โอ้โห
งานของเราจะได้ดีขึ้น
งานก็ไม่ทำยังจะเอาอีกนะเราอ่ะ
ไม่ใช่ผมผมเปิดไม่ติดจริงๆ
หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะประเด็นอ่ะ
เปิดไม่ติดจริงๆนะครับ
จะเตือนคุณเป็นครั้งสุดท้าย คุณด้วยกันได้
ผมก็ครับผมตั้งใจทำงาน
ครับผม ตั้งใจทำงานด้วยนะครับ อืม
โอ้ หุ้นบริษัทก็ตก พนักงานที่รับเข้ามาก็ทำงานไม่ดี กิตพจน์นัดใดอะไรก็ไม่รู้เอาแต่นอน เอาแต่เล่น จ้างมาทำงานแท้ๆ ถ้าวันนั้นเรา เลือกธนกิจเข้ามา มันจะเป็นแบบนี้ไหมนะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ธนกิจเขาป๊อปซะด้วยดิ ความตกเหว อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวพจน์ครับมานี่หน่อยครับผม
ครับบอส มีเรื่องยังเลยเหรอครับ
ก็คือตอนนี้ บริษัทเราหุ้นตกแบบ เลยครับ เพราะอะไรคุณรู้หรือเปล่า
เพราะอะไรครับ
เพราะความรับผิดชอบของคุณไง ผมจ้างคุณมาทำงานคุณทำอะไร
ผมก็ทำงาน
งานอะไรครับ
แล้วก็ผมก็ทำอยู่
อ่ะคุณทำอะไร
เฮ้ยผมบอกไม่ได้ ผมก็ให้ลูกน้องทำงานแล้วไงนายนาตนายลูกน้องผมผมก็ให้เขาช่วยทำงานแล้ว
คุณเป็นหัวหน้าฝ่ายไอทีนะครับ
ครับ
รู้ตัวหรือเปล่าคุณได้ทำหน้าที่อะไร
ผมรู้ครับ
คือผมทุกครั้งที่ไปอ่ะ คอมคุณยังไม่เปิดด้วยซ้ำครับ
ไม่ครับไอ้คอมนั้นมันเสียจริงๆนะครับหัวหน้าผมผมพยายามเปิดแล้วมันเปิดไม่ติดจริงๆ
แต่พอผมมาปุ๊บคือคอม ปื๊ดไปเลยนะครับ พอผมมา
มันไม่ใช่ผมหัวหน้า
ไปว่าผมไม่อยากฟังคำแก้ตัวของคุณของคุณแล้วผมไม่ฟังแล้วผมไล่คุณออกผมไล่คุณออก
หัวหน้าฟังผมก่อนหัวหน้า หัวหน้าหัวหน้าอย่าหัวหน้าอย่าไล่ผมออก
ไล่ครับคุณ
หัวหน้า ผมจะไปหางานที่ไหนหัวหน้า
ไปเลยครับไปไปครับ พอแล้วครับ คุณกิตพจน์ออกไปได้แล้วครับ ต่อไปเชิญด้านในครับผม เรามีเรื่องต้องคุย
ครับ ได้ครับ
วันนี้ก็ไม่ต่างจากหัวหน้าของคุณเลยนะ หัวหน้าคุณคือสั่งงานคุณ คุณทำอะไรบ้าง
ทำครับงานผมก็ทำหลายอย่างผลงานนี่
ก็คือ ที่ผมไปเห็นคือเล่น Minecraft นะครับข้างบ้าน
ผลงานผมนี่
งานบริษัทเราทำอะไร พัฒนาซอฟต์แวร์ คุณทำอะไร เล่นเกม
พัฒนาซอฟต์แวร์เกมครับ
พัฒนาเหรอครับ
ใช่ครับ
เกมของใครครับ ไม่ใช่ของคุณด้วยซ้ำอ่ะ ผมไม่มี permission ไม่มีสิทธิ์อะไรไปยุ่งเกี่ยวกับเกมเขานะครับ มีแค่สิทธิ์ให้เล่นเอาพอพอพอไม่ต้องไม่ต้องพูดมากแล้วครับผม คุณผมไล่คุณออกครับ
ผมไม่ออก ถ้าผมออกแล้วผมจะเอาอะไร
อุ้ยนั่นนายธนกิจนี่นะ ธนกิจนายธนกิจ ช่วยบริษัทเราหน่อย
ไม่ครับ
บริษัทเราหุ้นตกมากเลย
ไม่
ขอร้องนะเรา
ไม่ครับไม่เป็นไรครับ
เราให้โอกาสนายอีกรอบ
ไม่เป็นไรครับ
นะ ธนกิจ
ไม่ไม่ครับ
ธนกิจ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เอาครับไม่ไม่ ปล่อยผมครับปล่อยผม
และนี่คือบุคคลที่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเขาจะโดนปฏิเสธงานในตอนแรก แต่เขาก็ยังพยายามจนเขามีความสำเร็จในวันนี้
เอาแชมป์ถ่ายละ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่เตะขวดนั้นเข้าโกเลย
เอาไหม เอาไหม
ไม่คือกูต้องถ่ายไง
เร็ว ก็นี่ไงก็เออเดี๋ยว
ก็คือกูเดินมาก็บอกว่าจบแล้วเว้ยอ่ะ
เออแล้วก็เดินเดี๋ยวกูเดินมาถอยมาไปเร็ว
เมื่อมึงก็ต้องถอยนะเห็นขวดไหม
เออ
เดี๋ยว
มึงเดินมาก่อนดิมึงจะวิ่งทำไมเดี๋ยวค่อยมาวิ่งก่อนใกล้ๆ
เบิร์ดเฉย จบแล้ว เว้ย
เออ เดี๋ยวเราเอามือไปด้วยต้องเอามือไปให้เห็นในโฟในเฟรมทิ้งเสียงทิ้งเสียง
One two three action
คุณต้องพูดอะไรนะ
ไม่เบนลุกก่อนเบน
โอ้
เออเบสไม่เบสต้องรู้ก่อนดิ
ลุกเบนลุกเบนลุกไป เบนลุกไปโอเคไม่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 ต้องตัดแล้วไม่ต้องตัดแล้ว
กูงงไงอยู่ๆเบสมานั่ง
เอาใหม่
โอ้ย ถือว่ามีความสามารถอันนี้คือ แต่ผมว่ายังน้อยไปอ่ะ
เดี๋ยว
อย่างมากก็คือต้อง ตีหัวแม่ได้ด้วย
จม
ใจเย็นครับ
โอเคครับ
กิริยามารยาทไม่ดีเลยครับ ทำอะไรกันบ้างเนี่ย
เออก็ก็มีพวกตัดต่อทำโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมซ่อมรถเป็นเอา สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนายธกิจตั้งเลขที่สิบสี่มหกทับเจ็ดครับ
ชอบบอกให้มีกับมันวะ
มันขำมาก
คนต่อไปเชิญครับ สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนายธกิจครับ
ทำอะไรกันบ้าง
ก็จะมีพวกเอ่อตัดอ้อยเมย์ครับแล้วก็
อันนี้คือถนัดโปรแกรมอะไรบ้างอ่ะที่ที่เห็นว่าทำเป็นอ่ะ
ก็จะมีเอ่อพวก เอ่อ คัดแคปครับคัดแคป ทำไมอ่ะ
คนต่อไปเชิญครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายธนกิจตั้งครับ
เอ๊ะทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
ก็ ก็เรียนอยู่อนุบาลหนึ่งครับ
แล้วมาจากที่ไหนเนี่ย
เอ่อก็ ก็ไม่ยากเลยหน่อย
สิงเสีย
คนต่อไปเชิญครับ
มึงข่าวอีกแล้วอ่ะมึงดูมันดิ
อารมณ์ค้างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนอ่ะ
หนึ่ง
สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีว่ะคนต่อไปเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
ชื่อนายธนกิจครับ อ๋อนี่ไง
อุ้ย
เฮ้ยนายกิตพจน์นี่ชื่อนายหรือเปล่า
ใช่เฮ้ยเราติดแล้ว
เอ้าไม่มีชื่อเราเราไม่ผ่านโอ้
ไม่เป็นไรนะเพื่อน เราไปหาอะไรกินเดี๋ยว
เครียดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้บิ๊กทำไมแบบมือซ้ายแบบอย่างนี้หน่อยวะ
คัดคัดคัด
เออ ความตกเทียวหาอะไรมันอะไรกันเนี่ย เฮีย ธนกิจ ธนกิจ ช่วยบริษัทเราหน่อยบริษัทเราหุ้นตกมากเลย ขอร้องนะเราเราให้โอกาสนายอีกรอบ
ไม่เป็นไรครับ
นะ ธนกิจ
ไม่ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เอาไม่ไม่ ปล่อยผมครับปล่อยผม ปล่อยผมครับ
กิตพจน์มานี่แหละครับ
ครับมีเรื่องอะไรจะคุยกับหัวหน้า
ผมทนเห็นคุณ ต่อไปเชิญรัตนัยครับผม เรามีเรื่องต้องคุย
ได้ครับ
วันนี้ก็ไม่ต่างจากหัวหน้าของคุณเลยนะ หัวหน้าคุณคือสั่งงานคุณคุณทำอะไรบ้าง
ทำครับงานผมก็ทำหลายอย่าง
ก็คือ ที่ผมไปเห็นคือเล่น Minecraft นะครับทางบ้าน
ผลงานนี้
งานบริษัทเราทำอะไร พัฒนาซอฟต์แวร์ คุณทำอะไร เล่นเกม
พัฒนาซอฟต์แวร์เกมครับ
พัฒนาเหรอครับ
ใช่ครับ
เกมของใครครับ ไม่ใช่ของคุณด้วยซ้ำอ่ะ ผมไม่มี permission ไม่มีสิทธิ์อะไรไปยุ่งเกี่ยวกับเกมเขานะครับมีแค่สิทธิ์ให้เล่นเอาพอพอพอไม่ต้องไม่ต้องพูดมากนะครับผมคุณผมไล่คุณออกครับ
ผมไม่ออก ถ้าผมออกแล้วผมจะเอาอะไรแดก